เล่นได้นะคะ เล่นได้แต่ห้ามกินนะคะ ห้ามกินนะคะ ห้ามกินนะคะ เล่นได้นะคะ ห้ามกินนะคะ เล่นได้นะคะ อันนี้ไว้เล่นแมลงนะคะ แมลงเม่านะคะ ห้ามกินนะคะ ห้ามกินนะคะ เล่นได้นะคะ เล่นได้แล้ว เล่นแล้ว ห้ามกิน กินไม่ได้นะคะ เล่นเฉยๆเนาะ เล่นเฉยๆ เล่นเฉยๆ เล่นเฉยๆ
My cat สองห้าสอง ไลฟ์สดมันจะไลฟ์แค่อยู่ YouTube